สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Moly tarot กันเนี่ยแล้วนะคะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ คุณมันของจริงของแท้ที่แน่จนมีแต่คนพูดถึง เรามาดูเลยเนาะ เหมือนดูพลังงานคุณเนาะ ดูซิมันคุณมันของจริงของแท้ยังไงคะ มาจ้าขอ ใบแรกมาเลยจ้าใบแรกมาเลยจ้าเอาเดี๋ยวก่อนนะ มาถึงก็ The Lover ทำไมเขาจะไม่พูดถึงคุณล่ะชีวิตคุณอะในบางคนเนี่ยมีแฟนแล้วมีชีวิตที่มีความสุขแล้ว มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ มีชีวิตที่มีแต่คนอิจฉามีชีวิตที่มีแต่คนหมั่นไส้พูดตรงๆเลย The Lover ขึ้นใบแรกนะ ชีวิตคุณมันดีเกินหน้าเกินตาเกินคำบรรยายอะพูดง่ายๆมันเลยทำให้คนอื่นๆ ที่พูดถึงอะ มักจะพูดถึงคุณในเรื่องนี้นะจ๊ะ พูดเรื่องหรือบางคนถ้าไม่มีคู่อาจจะพูดถึงการที่คุณรักตัวเองก็ได้นะ ใบแรกขึ้นเลข6อะคุณอาจจะเป็นคนที่รักตัวเองแล้วจากเมื่อก่อนไม่ได้รักตัวเอง ไม่ได้ให้ตัวเองอะไรก็ไม่ได้รักไม่ได้ให้ให้แต่คนอื่น อะไรก็คนอื่นแต่ปัจจุบันเนี่ยแม่หมอเชื่อว่าคุณรักตัวเองมากขึ้น เผลอๆรักจนหมดใจแล้วด้วยแล้วก็ไม่คิดจะรักคนอื่นแล้วนอกจากตัวเอง เฉพาะคนที่ไม่มีแฟนนะ แต่คนที่มีแฟนบอกเลยว่าชีวิตคุณตอนนี้ก็ เป็นที่น่าอิจฉานะเป็นที่ ทำให้คนอื่นๆพูดถึงเลยนะจ๊ะในเรื่องความมีความสุขของคุณ ความสุขของคุณในเรื่อง การมีแฟนที่ดีในบางคนอาจจะมีแฟน ที่รักคุณแล้วก็ดีกับคุณ เหมือนชีวิตมันอยู่ในจุดที่มีแต่คนแบบพูดถึงแล้วอะ เพราะอะไรเพราะคุณมันเป็นของแท้ ของแท้ของจริงที่แน่นอนค่ะประมาณอย่างนี้เนาะแม่หมอพูดผิดป่ะ อ่ะต่อจ้ะมีอะไรอีกจ้ะ มีอะไร วิใบนี้นะขอใบนี้The Devil แหม เพราะอะไรจ๊ะ บอกเลยว่าคุณน่ะถึงคุณไม่ได้มีแฟนนะถ้าสมมติอันนี้พูดเรื่องคนไม่มีแฟนก่อนพูดถึงคนไม่มีแฟนก่อน ถึงคุณไม่มีแฟนแต่คุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะจ๊ะ ในบางคนเนี่ยมีเสน่ห์กับเพศเดียวกันด้วย ไพ่เดวิลขึ้นมามีคนเกลียดคุณเลยค่ะหมั่นไส้อิจฉาจ้าอิจฉาความสุขอิจฉาความสวยอิจฉาความแซ่บอิจฉาความเท่ความหล่อของคุณ คุณอาจจะไม่ได้หล่อแบบ หล่อเวอร์เหมือนพวกดาราอะไรอย่างงี้นะแต่หล่อนี่คือมองไปเนี่ยคือหล่อ อาจจะเป็นการนั่งการพูดของคุณหรือคำพูดของคุณดีๆอย่างงี้ก็ได้ก็ดูหล่อเหมือนกัน เนี่ย บอกเลยว่า <laughs> มันมีแต่คนพูดจ้ะพูดเรื่องนี้ การมีเสน่ห์ของคุณ เสน่ห์แบบ ในบางคนเนี่ยเป็นเสน่ห์แบบ แบบ Devil อะเสน่ห์แบบ น่าค้นหาเสน่ห์แบบอยากเข้าใกล้ อยากอย่างนั้นน่ะ อยากมีอะไรประมาณอย่างเงี้ย พูดแบบตรงๆเลยอยากมีอะไรด้วยประมาณเนี้ย <laughs> นั่นแหละ คุณมีเสน่ห์จ้ะเขาพูดเรื่องนี้แหละจ้ะ แม่หมอมองนะคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายนะ ถ้าคุณโสดอยู่นะแม่หมอก็มีความรู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นที่ต้องตาต้องใจคนอื่นเป็นที่พูดถึงของคนอื่น คนอื่นนี่หมายถึงเพศตรงข้ามคุณนะ เขาอาจจะเอาเรื่องคุณมาพูดในกลุ่มวงสังคมของเขาก็ได้ แต่ไม่ใช่พูดไม่ดีนะพูดแบบชอบอะชอบประมาณนั้น แล้วก็มีพูดเรื่องเจอแฟนที่ดีถ้าสมมติมีแฟนนะคนที่มีแฟนเจอแฟนที่ดีนะ แฟนก็รักมากแฟนก็หลงเลยประมาณอย่างเงี้ย อาจจะพูดเรื่องนี้นะต่อดูซิแล้วมีอะไรอีกจ้า คุณเป็นของจริงของแท้จ้า มีแต่คนพูดถึงนะจ๊ะเพราะอะไรก็นี่แหละจ้ะ โอ้โหมาเลย9 สอด 9 ศอกเครื่องกับเดวิล มันมีบางคนพูดถึงคุณในเรื่องไม่ดีเนี่ยนะ คุณเขาพูดเหมือนประมาณว่าเขาพูดว่าคุณเนี่ย เป็นคนมีเสน่ห์แล้วเอาเสน่ห์ตัวเองอะไปทำเรื่องไม่ดีอะ เพราะมันขึ้นกับตัว9 ศอกด้วย แม่หมอมองแบบนี้เลยนะ มันมีคนแบบ อิจฉาพออิจฉาแล้วก็เอาเรื่องแบบคิดว่าสิ่งที่คุณมีเสน่ห์เนี่ยเอาไปใช้ในทางที่ผิดอะประมาณอย่างนั้นนะเอาไปว่าคุณนะพูดง่ายๆว่าคุณได้คนคนนี้มาสมมติอันนี้สมมติเฉยๆอาจจะพูดว่าคุณได้คนคนนี้มาเพราะใบแรมขึ้น The Lover เนาะอันนี้สมมติคนมีแฟนนะคุณได้คนคนนี้มาเนี่ยไปแย่งเขามาเปล่า หรือไปทำพิธีอะไรมาแล้วได้เขามาหรือเปล่าเพราะมันขึ้นกับ Devil ด้วย แม่หมอมองอย่างนี้นะ มันมีคนที่พูดถึงคุณไม่ดีด้วย9 ศอดบอกเลย แล้วคนคนนั้นน่ะเคย อยู่ในชีวิตคุณ คนคนนั้นเคยอยู่ในชีวิตคุณอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคุณ เป็นเพื่อนคุณมาก่อนเป็นคนที่รู้จักอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่รู้จักคุณแต่เคยแบบเจอคุณบ่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็เอาเรื่องคุณเรื่องเนี้ยไปพูด แบบคุณเนี่ยจริงๆคุณเจ้าชู้นะอะไรเงี้ยไม่ได้รักแฟนหรอกอะไรเงี้ยอาจจะพูดแบบนี้สมมุติคุณมีแฟนนะ แต่ถ้าสมมุติคนที่ไม่มีแฟนก็พูดเรื่องเสน่ห์ของคุณน่ะ เสน่ห์เย้ายวนของคุณน่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะแต่ใช้เสน่ห์ไปในทางที่ผิด ประมาณเนี้ยไปยุ่งกับ แฟนคนอื่นไปยุ่งกับสามีคนอื่นประมาณอย่างเงี้ยจะพูดอย่างนี้ มันมีคนใส่ไฟเรื่องคุณด้วยนะ9 ศอดขึ้นเนี่ย คุณรู้ด้วยบอกเลยว่าคุณรู้แล้วคุณคิดหนักด้วยก่อนหน้านี้แม่หมอมองว่าคุณรู้แล้วคุณคิดหนัก เผลอๆยังเอามาคิดอยู่ด้วยซ้ำแต่ ก็อาจจะน้อยลงแล้วแต่ก็ยังมีแอบคิดบ้างในบางครั้งเวลาเจอหน้าเขาหรือเจอรูปเขาหรือเจอใครที่พูดถึงเขาอะไรเงี้ยก็จะแอบคิดเรื่องนี้ที่เขาทำกับคุณอ่ะมันเหมือนมันติดอยู่ในใจคุณอ่ะประมาณอย่างนั้นแม่หมอมองนี้นะ แต่คุณมันของจริงนะจ๊ะของจริงยังไงเดี๋ยวเรามาดู ต่อจ้ะ เพราะอะไร ก็เพราะอย่างเงี้ยแหละมันเลยมีแต่คนพูดถึงเพราะคนหมั่นไส้ สองสอด สองสอดขึ้นมากับเก้าสอดหูย คนคนนี้คุณเคยไว้ใจเขาด้วยนะ คนที่เขาพูดเนี่ย เอา มีแต่คนพูดเนี่ย คนที่พูดถึงคุณเนี่ยประเด็นหลักที่พูดมาเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการพูดเนี่ยคนคนนี้เคยมีประเด็นกับคุณ เคยไม่ชอบคุณเคยแบบ เคยทะเลาะกับคุณ เคยแบบทะเลาะกันถึงขั้นแบบเลิกคุยกันไปแล้วแล้วก็บางคนอาจจะกลับมาคุยกันแล้วด้วย กลับมาคุยแต่ไม่เหมือนเดิม เหมือนไม่ไว้ใจกันไปแล้วอ่ะ มีความไม่แน่ใจมีความแบบไม่เชื่อใจประมาณอย่างเงี้ยแม่หมอมองนะคนที่พูดถึงคุณเยอะๆเลยนะคือคนคนนี้แหละ คนที่เคยทะเลาะกับคุณคนที่เคยอยู่ในชีวิตคุณแล้วทะเลาะกับคุณอ่ะ หรือพูดถึงคนที่เขาไม่ชอบคุณก็ได้นะเพราะมันมีไพ่เดวิลเนาะมันพูดถึงคนที่ไม่ชอบคุณก็ได้ ประมาณงั้นนะต่อดูซิแล้วมีอะไรอีก ไพ่ใหญ่ แม่หมอไม่ได้ใช้ไพ่นี้นานแล้ว เก็บมือนะตอนสับอะ เพราะว่ามันใหญ่ มันใหญ่กว่ามือแม่หมอ พอๆกับมือแม่หมอเลยอ่ะโอ้โห10 ศอก9 ศอก10 ศอกเดี๋ยวก่อนนะพลังงานของใคร ตัวคุณมันของจริงในเรื่องอะไรในเรื่องการโดนทำเจ็บอะ แม้จะโดนทำร้ายมาโดนหักหลังโดนทำลายมาเนี่ย แต่คุณยืนหยัดแม่หมอมองว่าคุณเนี่ย ผ่าน10 ดาบมาด้วย9 ดาบผ่านมาแล้ว แล้วก็มาเจอ10 ดาบอีก บางคนเนี่ยอาจจะเจอซ้ำซ้อนนะเจอซ้ำซ้อนด้วยการ มีคนแบบว่าคุณ และพอคุณเลิกคบคนคนนี้คุณมาอยู่กลุ่มใหม่มาเจอเพื่อนใหม่ๆก็มีคนทำแบบนั้นเหมือนเดิมกับคุณว่าคุณเอาคุณไปนินทาทะเลาะกับคุณประมาณอย่างเงี้ย แม่หมอมองเพราะใบแรกมันขึ้นเหรอ The Lover ใช่ไหมชีวิตคุณตอนนี้มีความสุข แต่ มันมีคนที่เอาไปพูดเนี่ย เหมือนก็พูดว่าเบื้องหน้าคุณน่ะมีความสุขอย่างเงี้ยจริงๆเบื้องหลังเนี่ยมันมี9 ศอก10 ศอกด้วยไหม อาจจะมีพูดแบบนี้ด้วย คนที่เขาพูดถึงคุณ มีแต่คนพูดถึงนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูต่อดูซิคุณเจอ9 ศอก10 ศอกมาไม่ธรรมดานะจ๊ะคุณเจอมันหนักเหมือนกันนะหนักในแบบ เหมือนน้องหมีเนี่ย คือถ้าตายได้คือตายแล้วอะแต่คุณสังเกตไหม10 สอดก็จริงแต่มีนู่นนะจ๊ะนู่น เนี่ยกำลังจะโผล่ขึ้นมาแล้ว แม่หมอมองว่ามันเป็นโผล่นะเพราะอันนี้มันเป็นการ โดนแทงเนาะโดนฆ่า โผล่ขึ้นมาคุณอาจจะโดนแทงเยอะขนาดนี้แต่คุณไม่ตายก็ได้อาจจะแค่บาดเจ็บประมาณอย่างเงี้ยแม่หมอมองงี้นะ ต่อดูซิแล้วมีอะไรอีกจ้ะ ในแม่หมอลืมหัวข้อคุณมันของจริงของแท้ เพราะอะไรเพราะคุณเจอมาเยอะไง เจอทั้ง9ทั้ง10ด้วยอ่ะคุณคิดดูแล้วกัน จำฝังใจแล้วก็ถึงกับตายแล้วเนี่ยแล้วดูไพ่ใบต่อไปดิ คิงเหรียญ ถึงแม้จะเจอเรื่องอะไรที่เศร้าในชีวิตแต่ชีวิตคุณตอนนี้มีความสุขนะ เหมือนใบแรกเลยเห็นไหมแม่หมอว่าแล้วคนอื่นเขามองว่าเบื้องหน้าคุณเป็นอย่างนั้นใช่ปะแต่จริงๆชีวิตคุณมันมีความสุขมากกว่าที่เขามองอีก เขาอาจจะมองว่าคุณมีคู่รักหรือคุณรักตัวเอง คุณมีเสน่ห์ในด้าน เย้ายวนอะไรอย่างนี้ แหละแต่ว่าโดนใครทำร้ายมาโดนหักหลังมาแบบนี้ใช่ไหม เขาอาจจะมองว่าจริงๆแล้วคุณก็เศร้าเสียใจหรือเจ็บกับ9 สอดหรือ10 สอดอยู่ไหม แต่จริงๆมันไม่ใช่จ้ะชีวิตคุณมันเป็นอย่างนี้จ้ะนี่ คิงเหรียญ ชีวิตสุขสบาย บางคนอาจจะมองแค่ว่าอุ้ยมีความรักดีหรือรักตัวเองแต่จริงๆชีวิตคุณมันดีกว่านั้นน่ะมันดีกว่าคำว่า มีคู่หรือรักตัวเอง รักตัวเองเลยแหละ มันไม่ใช่แค่รักอ่ะมันไม่ใช่แค่รักตัวเองเฉยๆมันเป็นแบบรักตัวเองในแบบไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายได้อะประมาณอย่างนั้นเพราะแม่หมอมีความรู้สึกเพราะคุณสังเกตไหมอันนี้เหมือนกำลังจะขึ้นอันนี้ขึ้นมาแล้วนั่นแหละมันบ่งบอกถึงคุณเจ็บมาเนี่ยแต่คุณล้มไปแล้วคุณตายไปแล้วพูดแบบคำแบบตรงๆเลยสมมุติคุณตายไปแล้วแต่คุณเกิดใหม่มาเป็นคนรวยเลยอ่ะ อันนี้เปรียบไปให้เห็นภาพเลยนะ ตายไปแล้วแต่พอเกิดใหม่ปุ๊บ ไปเกิดในสิ่งที่ดีเพราะเจอทำมาเยอะไงเจอคนทำไม่ดีใส่เยอะไงพอไปเกิดใหม่กลายเป็นคนรวยเลยประมาณอย่างเงี้ย ก็คือชีวิตคุณดีขึ้นนะพูดง่ายๆดีแบบก้าวกระโดดเลยด้วยซ้ำ เขาถึงพูดถึงคุณไง เขาพูดเรื่องเขาอาจจะพูดว่าคุณเคยทะเลาะกับใครแล้วแบบโหจมดิ่งมาเลยแต่ทำไมอยู่ดีๆพอผ่านไปไม่นานเปลี่ยนคนเป็นคนที่ดูแบบรวยขึ้นดูมีขึ้นดูแบบดูดีขึ้น ดูหล่อขึ้นดูสวยขึ้นอย่างนี้อาจจะพูดแบบนี้ ที่เขาพูดถึงคุณอะต่อไปใบนี้นะจ๊ะโอ้โหเห็นปะ นี่จ้ะ จะไม่ให้พูดถึงคุณได้ยังไง ในบางคนนี่ได้เงินมาจากอะไรก็ไม่รู้เนี่ย1 เหรียญเหรียญใหญ่ด้วย คุณสังเกตไหมมีประตูเปิดอยู่ มีสว่าง มันบ่งบอกถึง บางคนอาจจะได้เงินมาเป็นก้อนด้วยนะ ได้มาจากไหนรู้ไหมได้มาจากคนไม่รู้จักหรือได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้มาจาก การถูกหวยการเล่นอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่คนรู้จักแล้วได้ ประมาณเนี้ยคุณอาจจะได้เงินมาก้อนหนึ่ง ก้อนใหญ่ด้วย เหมือนที่แม่หมอบอก คุณเจอไม่ดีมาแล้วใช่ป่ะพอคุณเจอดีอีกทีนี่เป็นแบบนี้เลยนี่เป็นแบบนี้เลย เหมือนตายไปแล้วใช่ป่ะแล้วเกิดใหม่เป็นคนรวยเลยอันนี้ คนรวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้ด้วยเพราะเนี่ยมาจากก้อนเมฆเห็นไหมนี่นั่นแหละ คุณได้แล้วเขาพูดเรื่องนี้เลยจ้ะ เพราะอะไรเพราะคุณมันเป็นของจริงและแท้จ้ะที่แน่ด้วย แน่แน่ไม่แน่ล่ะตายไปแล้วยังเกิดใหม่ได้เลยอ่ะเกิดเป็นคนที่ดีขึ้นด้วย เป็นคนที่ดูดีรวยขึ้น ฉลาดขึ้นไม่ใช่ฉลาดขึ้นแม่หมอใช้ความผิด ไม่ใช่ฉลาดขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะคุณฉลาดอยู่แล้วแหละแต่ คุณโดนเขาทำเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคุณรักเขาเพราะมันมีไพ่ใบแรกมันขึ้น The Lover การสื่อถึงการที่คุณรักคนอื่นได้เหมือนกัน การที่ไม่มองคนอื่นไม่ดีอ่ะ มองคนอื่นดีไปหมดประมาณอย่างเงี้ย ไม่ใช่คำฉลาดนะเดี๋ยวไม่หาว่าแม่หมอว่าแม่หมอไม่ได้ว่านะแม่หมอพูดผิด ต่อ <laughs> ต่อจ้ะดูซิแล้วมีอะไรอีกจ้ะ แหม ไพ่ <laughs> เดี๋ยวไพ่มันหล่นอีกแล้ว ต่อนะคะคุณมันของแท้ อุ้ยใบนี้ใบนี้ใบนี้โอ้โห The Sun คุณดูจ้า อดีตเป็นยังไงไม่รู้แต่ปัจจุบันนี้และตอนนี้ตอนที่คุณมาดูไพ่ ชีวิตคุณได้ The Sun น่ะ ไพ่คุณพลังงานคุณมี The Sun อยู่กับ Devil ด้วยอ่ะ คุณมันโคตรจะโดดเด่นน่ะ คุณแบบ เจิดจรัสคุณมันเหมือนแสงที่เหมือนเทียนก็ได้อะเทียนที่ดับแล้วแล้วมีคนเอาไฟมาจุดอะ คือไม่ดับอะ คือดับไปแล้วดับนี่เพราะมีคนเป่า มีคนทำเนี่ยดับเพราะมีคนทำไม่ดีเนี่ยเป่า แต่พอ ผ่านมาอีกช่วงหนึ่งกลายเป็น The Sun เลย เป็นคนที่มีความสดใสในตัวเองเป็นคนที่ร่าเริงเป็นลูกรักจักรวาลด้วย ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจักรวาลใหญ่กว่าอีก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยมีจักรวาลด้วยอยู่กับคุณนะคิดดูแล้วกัน พระอาทิตย์น่ะ คุณมีความเด่นอยู่ในตัวเองอยู่แล้วอะโดดเด่นในตัวเฉพาะของตัวเองอยู่แล้ว มันจะทำให้คนอื่นไม่พูดถึงคุณได้ยังไงเพราะคุณมันของจริง คุณมันของจริงคุณมันลูกรักจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเบื้องบน ท่านมีแต่มอบให้คุณน่ะ คุณได้อยู่คนเดียวอ่ะเหมือนเขาพูดเรื่องนี้ด้วยเขาพูดเรื่องการที่คุณได้อยู่คนเดียวอ่ะ บางคนอาจจะได้ความรักบางคนอาจจะได้คู่บางคนอาจจะ ได้ความร่ำรวย ได้ชีวิตที่สุขสบาย ก่อนหน้านี้อาจจะเจอ9ดาบ10ดาบมาเนี่ย เพราะมันมีคนมาทำใส่ มีคนมาทำร้ายคุณ แต่ปัจจุบันและตอนนี้ที่คุณมาดูเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าชีวิตคุณอะเหมือน The Sun เลย ไม่มีวันดับ ดับเฉพาะเวลาพระจันทร์ขึ้นเท่านั้นแหละ นั่นคือดับ ดับเพราะอะไร เพราะกลับบ้าน <laughs> เคยได้ยินไหมพระอาทิตย์กลับบ้านนะนั่นแหละ ดับแค่ตอนนั้น ดับเพราะต้องพักผ่อนไง กลับบ้านเดี๋ยวพอเช้ามาต้องไปทำงานต่อเป็นพระอาทิตย์ไง ประมาณอย่างนั้นน่ะ มันจะไม่มีวันดับเลยของคุณน่ะ เพราะตอนกลางวันมันต้องใช้พระอาทิตย์อ่ะ ถ้ากลางวันกลายเป็นมืดนี่แสดงว่ามันไม่ใช่แล้วไง แต่นี่มันคือตัวคุณน่ะ ตัวคุณมันเด่นกว่าคนอื่น เด่นกว่าชาวบ้านชาวช่อง เด่นกว่าผู้คนแม้แต่คนที่แบบ เป็นเพื่อนสนิทคุณบางคนน่ะ พออยู่กับคุณเป็นนานๆกลับกลายเป็นเหมือน อิจฉาคุณด้วยซ้ำนะ อิจฉาแบบลึกๆ แต่ด้วยความที่รักคุณเพราะเป็นเพื่อนสนิทคุณใช่ไหม แต่ก็ยังมีความอิจฉา แต่ถ้าลองไม่ได้อยู่ด้วยกันดิ เขาจะมองคุณต่างไปเลยนะ อันนี้พูดเรื่องเพื่อนเนาะนั่นแหละ โอ้โห The Sun ไม่ต้องเปิดต่อแล้วไหม <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ ต่อจ้ะ มีอะไรอีกจ้า เขาพูด ทำไมจะไม่พูดล่ะ โอ้โห ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานมาหมดแล้วจ้า เห็นไหม วิ่งเข้าเส้นชัย แม่หมอบอกแล้ว คุณดู3ใบนี้ดิ เบื้องบนจักรวาล The World โลก <laughs> จักรวาลมาอีกแล้ว เห็นไหม คุณวิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้ว คุณอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้ว ขึ้นกับ9สอดด้วย คุณผ่านมาได้อะ คุณล้มมา9ครั้ง แต่ครั้งที่10คุณชนะอะ เนี่ย คุณไปอยู่ สมมติคุณวิ่งมา9ประเทศแล้วอะ สมมติเพราะอันนี้เป็น The World เนาะ คุณวิ่งมา9ประเทศ เหลือประเทศที่10คุณสังเกตไหมมีนกด้วย มีพระอาทิตย์ตรงนี้อีก บอกเลย สิ่งที่คุณเคยเจอมาตอนนี้ไม่มีในหัวจิตหัวใจคุณแล้วจ้ะ อะไรลบๆมันเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณไม่ได้แล้ว แม้แต่ความคิดลบๆก็ไม่มีแล้วอะ เพราะขึ้นกับ The Sun ด้วยอะ คุณเป็นคนที่มีความสดใสในตัวเองอยู่แล้วอะ เป็นคนที่ เหมือนตื่นตลอดเวลา เหมือน Sun อะ พอเช้ามาต้องตื่นมาทำงานถูกปะ อันนี้เปรียบให้ฟังนะนั่นแหละเปรียบเสมือนคุณอะ คุณจะตื่นตลอดเวลา พอมีอะไรลบๆเข้ามาไม่มีจ้ะ คือคุณไปพักผ่อน อย่างเช่น The Sun อะเวลาพระจันทร์ขึ้น คุณก็ต้องไปพักผ่อนก่อนถูกปะ นั่นแหละ แต่จริงๆคุณไม่ได้พักหรอก อย่างเช่นประเทศเรา สมมติพระจันทร์ตอนกลางวันใช่ปะ ประเทศอื่นกลางคืนไง พอเรากลางคืนประเทศอื่นกลางวัน ก็แสดงว่าพระจันทร์พระอาทิตย์ไม่ได้พักผ่อนถูกไหม ก็คือไปทำงานที่อื่นไง มันบ่งบอกอย่างนั้นแหละ คุณไม่มีวันดับจ้ะ จะดับเฉพาะเวลาคุณพักผ่อนกลับบ้านเท่านั้น ต้องนอนพัก เหมือนพระจันทร์ขึ้นน่ะ นั่นแหละ ต่อ ดูซิ โอ้โห จักรวาลเบื้องบน โอ้โห โลกมาหมดเลยจ้ะ ทุกอย่าง มาจ้ะ ต่อ ใบนี้นะจ๊ะ โอ้โห Tower คุณเป็นคนที่แน่นะ แน่จริงด้วย เหมือนคำนี้เลย คุณมันของจริงของแท้ที่แน่ คำนี้เลย นี่แน่ แน่เดินยังไงนี่ Tower มายืนยันแล้วจ้ะ คุณแน่ขนาดไหน คุณวิ่งมา9ประเทศอ่ะ คุณยังวิ่งมาได้อ่ะ จบแล้วอ่ะ นี่ เวลาระเบิดอะไรก็ระเบิดเลยนะ ระเบิดลงอย่างนี้เลย เหมือนฟ้าผ่าฟิวอย่างนี้เลยนะ คุณเป็นคนที่ตรง ชัด ไม่ชอบอะไรที่ไม่ถูกต้อง ไม่ชอบอะไรที่ไม่จริงใจ ไม่ชอบอะไรที่เสแสร้ง เพราะคุณเป็นคนที่รักความถูกต้อง เป็นคนที่จริงใจ ไม่เสแสร้งกับคนอื่น พูดง่ายๆ ไม่ตอพูดง่ายๆเลยตัวคุณไม่ตอ คนอื่นน่ะมันตอมาเนี่ย คุณนี่ฉะเลยจ้ะ คุณฉะไพ่ Tower ขึ้นมา คุณสังเกตไหมนี่ เทียนล้ม ไม่ใช่เทียน <laughs> ไปหมอดูพี่ เค้กล้ม นั่นแหละ มันบ่งบอกถึงตัวคุณน่ะ ไม่ได้กลัวคนนะจ๊ะ แน่นะจ๊ะ มีความแน่อยู่ในตัวเองนะจ๊ะ จะไม่แน่ได้ไง เก่งขนาดไหนวิ่งรอบโลกได้อะ พูดแค่นั้น อันนี้เปรียบให้ฟังนะ ไม่ใช่ว่าคุณไปวิ่งรอบโลกนะ ต่อ ดูซิ แล้วมีอะไรอีกจ๊ะที่เขาพูดถึง <laughs> มีแต่คนพูดถึงคุณนะจ๊ะ จะไม่ให้พูดถึงคุณได้ไงล่ะจ๊ะ เจอมาเยอะสักขนาดนี้ ต่อจ้ะมา ถ้ามี Sun 2ใบ แม่หมอบอกเลยว่าคุณนี่โห double double โอ้โห ชีวิตคุณนะ นี่ Temperance ความ balance โอ้โห balance ในจิตใจ เพราะอะไรนี่ มีไพ่จักระด้วย เอ้ย ไม่ใช่ไพ่จักระ มีตัวรูปจักระอยู่ตรงนี้ คุณรู้แล้วนี่ มีพระอาทิตย์นี่กำลังจะขึ้นมาจ้ะ เห็นไหม มันบ่งบอกเลยนะ ว่าชีวิตคุณตอนนี้มีความ balance ในตัวเองมาก มีความสมดุล มีความที่แบบเป็นตัวของตัวเอง มากๆ มากจนแบบว่าไม่มีใครมาต้านทานคุณได้แล้ว ชีวิตคุณตอนนี้มันทำให้มันดีจนมีแต่คนพูดอ่ะ คุณอาจจะเคยเจอเรื่องไม่ดีนะ เพราะมันขึ้นกับ10 Swords ด้วย แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณปล่อยวางมากขึ้น คุณรู้อะไรมากขึ้น คุณมีความสมดุลน่ะ อย่างที่แม่บอก balance รู้แล้ว รู้ทุกอย่างนี่ เผลอๆนี่ชอบนั่งสมาธิ ฝึกจักระทั้ง7ด้วยก็ได้นะ ตัวคุณในบางคน ไพ่หมายเลข14อุ้ยเป็นคนที่ดีนะ เป็นคนฉลาดนะ แต่เป็นคนที่เงียบนิ่งไม่พูด ไม่ค่อยพูด แต่เวลาพูดก็พูด พูดมากเลย แต่เวลานิ่งนี่คือกำลังใช้สติใช้ปัญญาอยู่ ใช้มันสมองใช้สติปัญญากำลังคิดอยู่ คุณไม่ได้เป็นคน คุณในบางคนอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะ เพราะมันมีไพ่ Tower ที่แบบแตกลงมาเนาะอีตัวเค้กแตกลงมา บางคนอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน แต่ ลมร้อนเฉพาะจะอารมณ์ร้อนเฉพาะในเรื่องที่แบบไม่ถูกต้อง เห็นว่าอันไหนที่ไม่ถูกต้องเนี่ย คุณจะปี๊ดขึ้นเลยทันที ตัวคุณ แต่ตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่จริง ๆ เป็นคนที่แบบว่า มีความที่ balance อยู่ในตัวเอง จะปี๊ดเฉพาะเวลารู้สึกว่าโดนกระทำอ่ะ คุณไม่ยอมอ่ะพูดง่ายๆ คุณไม่ยอม ถ้าคุณรู้สึกว่ามีคนมาทำร้ายคุณหรือทำผิดกับคุณอ่ะ สักนิดในด้านจิตใจหรือการกระทำหรือคำพูดแม้กระทั่งอะไรก็ตาม คุณจะไม่ยอมเด็ดขาด คุณมีความตรงนี้นะได้บางคน เพราะมันเป็นพลังงานรวมบางคนอาจจะไม่มีตรงนี้ อาจจะมีบางคนอาจจะมีตรงนี้ แต่บางคนอาจจะมีความนิ่งเงียบ แต่ความนิ่งเงียบของคุณมันไม่ใช่นิ่งเงียบแบบไม่คิดอะไร มันเป็นนิ่งเงียบที่แบบ ส่งพลังงานออกไปให้รู้ว่า อย่ามายุ่งนะ ถึงจะดูเหมือนไม่มีอะไรดูหนิมหนิมดูเป็นคนกินจิบชาอยู่อย่างเงี้ย ชามันก็เหมือนแบบดูจืดๆเนาะใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่นะจ๊ะเพราะอะไรเพราะมันหมอเห็นมีนี่รู้ทุกอย่างนะนี่ <laughs> มีสมุดมีเหมือนปากกากับอันนี้ รู้หมดนะจ๊ะแถมมีพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นด้วย นั่นแหละ ต่อจ้ะดูซิแล้วมีอะไรอีก แม่หมอจะเปิดอีกแค่ใบเดียวนะเพราะว่ารู้สึกว่าต้องดูแค่นี้ ต่อนะคะหรือว่าแม่หมอพูดเยอะไปแล้ว <laughs> ใบนี้จ้าใบสุดท้ายโอ้โห Seven Cup นะ ตอนนี้นะมีแต่คนพูดเลยว่าเหมือนคุณกำลังทำอะไรอยู่ไหมคุณกำลังเหมือนมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆกำลังจะทำอะไรไหมที่นิ่งๆเงียบๆเนี่ย ที่นิ่งๆเงียบๆไปเนี่ย เขาจะพูดเรื่องนี้ แล้วเขาพูดเรื่องคุณเนี่ยแต่แม่หมอมองว่าชีวิตคุณตอนเนี้ย มันเหมือนเลือกได้อะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเลือกทำในงานที่ตัวเองอยากทำ เลือกคุณสังเกตไหมมีผีเสื้อด้วย ไหม เหมือนคุณเป็นคนใหม่เขาอาจจะพูดเรื่องนี้ด้วยนะพูดเรื่องการที่คุณเป็นเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ จากคนที่โศกเศร้าเสียใจจมดิ่ง อยู่ตรงนี้เป็น10ดาบ9ดาบ10ดาบนี่มี2สอดด้วย เปลี่ยนเป็นคนใหม่ถึงแม้ว่าใครจะมาทำร้ายคุณคุณก็ไม่ได้ไปทำร้ายกลับประมาณอย่างเงี้ย หรือมีคนทะเลาะกับคุณแม่หมอมองอย่างนี้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเวลาคุณมีปัญหากับใครหรือมีประเด็นกับใครหรือทะเลาะกับใคร แต่พอถึงวันหนึ่งอะ พอวันมันผ่านไปใช่ปะ คุณกลับมาคิดแล้วคุณก็ทบทวนตัวเองใช่ปะ เหมือนทำให้คุณโตขึ้นเหมือนทำให้คุณได้รู้บทเรียนมากขึ้นแล้วกลายเป็นคนที่เปลี่ยนตัวเองอะ แม่หมอมองอย่างนี้นะ Seven Cup ขึ้นใบสุดท้ายอะ คุณเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนในเรื่องอะไรนี่ ในบางคนอาจจะมีคู่ไปแล้ว บางคนอาจจะซื้อบ้านซื้อรถ มีความรักที่ดี ในบางคนอาจจะทำงานอะไรก็ได้ หรือบางคนอาจจะเนี่ยหาเงินเนี่ยเห็นไหมนั่นบ่งบอกเลยว่าชีวิตคุณมันดีตอนเนี้ย คุณเลือกได้อะเลือกในสิ่งที่คุณอยากเป็นอยากทำได้อะประมาณอย่างนั้นเออแม่หมอมองงี้นะ คุณเป็นของแท้สิ ของจริงของแท้ที่แน่ จนมีแต่คนพูดถึงเลยจ้ะ เพราะอะไรนี่เลยจ้า หมดนี่แหละจ้ะที่พูดไปเนี่ย เปลี่ยนตัวเองใหม่ มี The Sun กินขาดแล้ว เกินคำบรรยายแล้วตั้งแต่พูดไปเนี่ย The Sun ใบเดียวคือจบเลย บอกเลยว่าชีวิตคุณมันดีอยู่แล้ว The Sun เนี่ยหักล้างอีเก้า swords กับ 10 swords ไปได้เลยอ่ะใครมาทำอะไรคุณตอนนี้ไม่ได้แล้วจ้ะ บอกเลยว่าชีวิตคุณไปแต่ข้างหน้าแล้วตอนเนี้ย ไม่มีย้อนกลับนะจ๊ะ ไม่มี turn back นะจ๊ะขอบอกเอออ่ะ นี่แหละจ้ะขอจบแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอเนาะก็ขอบคุณมากๆเนาะทุกๆสิ้นเดือนแม่หมอก็นำไปทำบุญเนาะแล้วก็สิ่งที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้รับได้รับกลับไป มีแต่ความดีความสุข มีแต่ความเจริญในชีวิตนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ